โอท็อป โอท็อปโอโอท็อป โอ ท็อป โอท็อปโอโอโอท็อป
ข่าวดีพบกับสินค้าดีมีคุณภาพมาแล้วมาแล้ว ผลิตภัณฑ์โอท็อปจากกลุ่มผู้ผลิตสินค้าโอท็อปจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และเครือข่ายสินค้าโอท็อปทั่วประเทศจากภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานและภาคใต้สินค้าดีมีคุณภาพสินค้าโอท็อปทั่วประเทศ
ตื่นขึ้นเถอะครับนักสู้ฝีมือไทย
มาจัดจำหน่ายในราคาพิเศษที่หน้าตลาดสดอำเภอบางสะพานน้อยในวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ขอเชิญร่วมซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคอาทิอาหารเสื้อผ้าเครื่องประดับกระเป๋ารองเท้าสมุนไพรผลิตภัณฑ์แปรรูปของกินของใช้อื่นๆอีกมากมาย
เป็นขุมทองคำนำธงไตรลงพัดสะบัด
อย่าลืมอย่าพลาดแล้วพบกัน สิบเอ็ดถึงสิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ หน้าตลาดสดบางสะพานน้อย อำเภอบางสะพานน้อย อย่าลืม